บทที่ แปดร้อยยี่สิบห้า ผู้อาวุโสได้รับคำสั่งให้ลงไปและเริ่มต้นเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับผู้มีพระคุณ หลี่ฮัวเอ๋อมองไปที่ถังซานและถาม เราจะฟังสิ่งที่ผู้อุปถัมภ์พูด แต่ก่อนหน้านั้นให้เผ่าฮัวหลี่ทำมิตรภาพของพวกเขาให้ดีที่สุดในฐานะเจ้าของบ้าน อย่ามองทะเลแดงที่เต็มไปด้วยเปลวไฟ และยังมีของอร่อยอีกมากมาย ถังซานยิ้มและพยักหน้า แล้วภรรยาของเขาล่ะ ใบหน้าของเหมยกงจื่อนั้นวิเศษมาก และเปลี่ยนเป็นสีแดงในทันที หลี่ฮัวเอ๋อพาถังซานและเหมยกงจื่อไปยังสถานที่ที่เผ่าฮัวหลี่อาศัยอยู่จริงๆ ไม่ใช่สถานที่ที่จักรพรรดิอู่ถงรักษาบาดแผลของเขา แต่ในส่วนลึกของแมกมาชิไห่ ต้องบอกว่ากลุ่มใหญ่ขององค์ประกอบเหล่านี้มีประสิทธิภาพมากในการทำงาน ไม่นานก่อนหลี่ฮัวเอ๋อจะออกคำสั่งให้ความบันเทิงถังซานและเหมยกงจือมีโต๊ะผลไม้วิญญาณธาตุไฟและไวน์ชนิดพิเศษที่ดูมีสีสันหน่อยๆจัดไปเรียบร้อยแล้ว ถังซานและเหมยกงจือนั้นไร้มารยาทโดยธรรมชาติถ้าไม่ใช่เพราะทั้งสองคนมาที่เผ่าฮัวหลี่และปล่อยให้จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่กำจัดไปเผ่าฮัวหลี่ก็ยังคงต้องทนหลายวันของวิญญาณแห่งไฟ ถังซานจิบไวน์ในแก้วของเขาและอดไม่ได้ที่จะชื่นชมครู่หนึ่ง คุณต้องรู้ว่าในโลกก่อนหน้าของเขา เชฟเวทน้ำแข็งและไฟที่เขาเคยพูดถึงเหมยกงจือมีไวน์ชนิดพิเศษที่เรียกว่าไปฮอว่าบริวิง และถึงกระนั้นก็เรียกว่าการต้มเบียร์เท่านั้น อย่างไรก็ตามในบรรดาไวน์ชั้นดีมากมายที่ปรุงโดยราชาเทพเจ้าอีกองค์หนึ่งซึ่งมีฉายาว่าเทพแห่งการปรุงในดาวที่เขาสังกัดอยู่ ไม่มีใครสามารถสรุปด้วยคำว่าน้ำหวานได้ ดังนั้นเมื่อเขาได้ยินว่าเผ่าฮัวหลี่เรียกว่าไวน์ชั้นดีในตระกูลเป็นน้ำหวานเขาอายุมากเต็มไปด้วยความคาดหวัง มันเหนียวในปากนิดหน่อยแต่มันอบอุ่นสุดๆและเต็มไปด้วยรสชาติของธาตุไฟแต่ไวน์อุ่นๆแบบนี้ก็สมกับคำว่าน้ำหวานจริงๆ ถังซานแสดงความคิดเห็นแต่เขาจะไม่ดื่มมันหลังจากดื่มไปเพียงแก้วเดียว จิบเมื่อเทียบกับตัวละครของเขาฉันชอบชาใสหรือไวน์ผลไม้ แม้ว่าไวน์จะดีนี้แต่ก็ไม่เหมาะกับรสชาติ เหมยกงจือที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งต่างออกไป เมื่อเพิ่งเสร็จสิ้นสายเลือดของนกฟีนิกซ์ผีดิบหลากสีสัน เธอต้องการธาตุไฟเพียงพอในร่างกายของเธอเพื่อกระตุ้นการเติบโตของสายเลือดของเธอ ดังนั้นเธอจึงชอบดื่มมันมากที่สุดและได้ดื่มแล้ว หยิบถ้วยของแท้งซานเอาไปดื่ม ท่านผู้เฒ่าฉันอยากรู้เรื่องหนึ่งมากฉันสงสัยว่าคุณจะตอบให้ฉันได้ไหม ถังซานถามหลี่ฮัวเอ๋อทันทีมองไปที่เหมยกงจือที่กำลังดื่มอยู่เคียงข้างเขาอย่างพึงพอใจ ฉันรู้สึกได้ว่าธาตุไฟในพื้นที่นี้รุนแรงกว่า แต่ทำไมจักรพรรดิอู่ถงถึงเลือกที่จะรักษาบาดแผลของเขาเหนืออวกาศและไม่ลงมา ดูเหมือนนะว่าเขาจะตระหนักว่าสิ่งต่างๆไม่ได้ง่ายขนาดนั้น หลี่ฮัวเอ๋อเงียบไปครู่หนึ่งหลังจากได้ยินคำถามของถังซานและจากนั้นก็เริ่มอธิบายให้เขาฟัง ตระกูลฮั่วหลี่ของเราเกิดในทะเลแดงแมกมา มันเป็นธาตุไฟที่บริสุทธิ์ที่สุดในกลุ่มฟาลังเซอร์ทั้งหมด ในเวลาแรกสุดบรรพบุรุษในขณะนั้นได้ค้นพบสถานที่ที่เรากำลังอาศัยอยู่ และพบช่องว่างที่นี่ ปลายอีกด้านของรอยแตกดูเหมือนจะเชื่อมต่อกับระนาบอื่น บรรพบุรุษพยายามสื่อสารกับด้านนั้น แต่ก็ไม่มีการตอบสนองใดๆฉันเพิ่งพบว่าพลังวิญญาณของสวรรค์และโลกที่อยู่ใกล้ๆแข็งแกร่งขึ้นฉันก็เลยพาตระกูลฮัวหลี่มาตั้งรกรากที่นี่ จากนั้นความแข็งแกร่งของบรรพบุรุษก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและเมื่อฉันค่อยๆสัมผัสส่วนบนของดาวดวงนี้ ฉันตระหนักว่าอีกด้านหนึ่งของรอยร้าวอาจเป็นอาณาจักรเทพหรือดาวเคราะห์หลักภายใต้การคุ้มครองของอาณาจักรเทพมีอิทธิพลของความเป็นพระเจ้าดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะสื่อสารให้สมบูรณ์เพราะอีกฝ่ายเป็นการดำรงอยู่เหนือเรา หลี่ฮัวเอ๋อไม่ได้พูดอะไรถังซานรู้สึกตื่นเต้นในทันที เมื่อนึกถึงลูกชายของชาติก่อนและการต่อสู้ครั้งสุดท้ายบางทีนี่อาจเป็นโอกาสของเขาที่จะได้กลับสู่อาณาจักรของราชาเทพ เนื่องจากพื้นที่ไม่เสถียรจักรพรรดิอสูรอมตะกลัวว่าจะส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวของจักรพรรดิสวรรค์อู่ถงดังนั้นเขาจึงควรได้รับการปฏิบัติภายนอกมากกว่าใช่ไหม ถังซานถาม หลี่ฮัวเอ๋อพยักหน้ามิฉะนั้นวิญญาณแห่งไฟจะออกจากสถานที่แห่งนี้ซึ่งพวกเขาอาศัยอยู่มาเกือบหมื่นปีแล้ว ท่านผู้เฒ่าช่วยพาข้าไปยังตำแหน่งรอยแยกแห่งอวกาศได้ไหม ภรรยาของฉันมีสายเลือดของเผ่าอสูรนกยูง แอลมันจะดีสำหรับเธอที่จะได้สัมผัสกับพื้นที่ที่มีดาววิเศษโดยกำเนิด ถังซานกล่าวกับหลี่ฮัวเอ๋อ เป็นไปได้โดยธรรมชาติ ย้อนกลับไปในตอนนั้นจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์เพลิงสวรรค์ไม่สามารถสำรวจช่องว่างที่ชัดเจนได้ ดังนั้นหลี่ฮัวเอ๋อจึงไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงใดๆ ถังซานดึงมือของเหมยกงจื่อมองดูแก้มที่โกรธเกรี้ยวของอีกฝ่ายที่ขัดจังหวะการดื่มของเธอ รู้สึกว่าเขาอดไม่ได้ที่จะจูบ ไปเองเถอะเดี๋ยวพี่ไปส่ง ถังซานรู้สึกว่าเหมยกงจื่อเสียสติไปแล้วในขณะนี้ พาคุณไปดูและเห็นโลกและหากเกิดอุบัติเหตุคุณยังสามารถเห็นและเห็นคนรู้จัก อะไร รู้จักกัน คุณจะรู้เมื่อคุณไป ดาวโต้หลัว หญิงงามผู้มีผมยาวสีชมพูฟ้าเดินตามหลังชุดคลุมสีดำสีม่วงเดินผ่านอาคารพระราชวังและเคลื่อนเข้าหาชายที่อยู่ใต้พื้นดินอย่างต่อเนื่อง บทที่ แปดร้อยยี่สิบหก ถังอู่หลินและถังอู่ถง มีแสงเก้าสีบิดเบี้ยวอยู่รอบๆตัวทั้งสองและลมหายใจของพวกมันถูกควบคุมไว้อย่างสมบูรณ์เพื่อควบคุมสัญญาณขององค์การล่มสลายของดาวเคราะห์ อู่หลินคุณมาที่นี่ทุกปีเพื่อฉีดวิญญาณของเทพเจ้าลงดินหรือหญิงงามถามชายที่อยู่ข้างหน้าเธอน้ำเสียงของเธอดูงุนงงเล็กน้อยเขาไม่เคยพูดเรื่องนี้กับตัวเองเลยถ้าไม่ใช่เพราะความไม่พอใจที่เกิดจากงานของสามีให้มาช้านานเธอคงไม่รู้หรอก ฉันสัญญาถ้าฉันไม่มาเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่ที่นี่จะต้องพินาศชายสีม่วงดำตอบโดยไม่โกรธเลยเพราะน้ำเสียงของหญิงสาวสวย หากมีบุคคลภายนอกอยู่ณเวลานี้พวกเขาจะพบว่าคู่ที่พูดของผู้ชายและผู้หญิงนั้นมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกันอย่างน้อยเจ็ดจุด แต่ความแตกต่างคืออารมณ์ของผู้หญิงที่น่าทึ่งนั้นเย่อหยิ่งมากกว่าผู้ชาย และแสงเก้าสีบนตัวผู้ชายนั้นแข็งแกร่งกว่าของผู้หญิง เฒ่าฮั่วหลี่สถานการณ์ในตระกูลเป็นอย่างไรบ้าง ถังอู่หลินยิ้มและทักทายผู้อาวุโสของตระกูลฮั่วหลี่ที่มาทักทายพวกเขา เมื่อดาวขุมนรกมาถึงดาวโต้หลัว เขาและกู่เยน่าเกือบจะพึ่งพาของขวัญจากตระกูลฮั่วหลี่มีเพียงไฟศักดิ์สิทธิ์หลากสีสันเท่านั้นที่สามารถทำร้ายเขาได้จนเขาตื่นขึ้นโดยที่พ่อของเขาทิ้งไว้ในจิตสำนึกและปู่ของเขาปรากฏขึ้น กล่าวอีกนัยหนึ่งหากไม่มีของขวัญจากเผ่าฮัวหลี่แม้ว่าเขาสามารถแข่งขันกับราชาผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งขุมนรกได้ เขาต้องจ่ายเพิ่ม ด้วยความช่วยเหลือจากอาณาจักรเทพของเจ้ามานับพันปี วิญญาณแห่งไฟที่เหี่ยวแห้งในเผ่าก็กลับมาเป็นปกติ ฮ่าฮ่าฮ่าคราวนี้เจ้ามาที่นี่เจ้าต้องนำไฟกลับมานี่เป็นสิ่งเดียวที่เราทำได้ ทำเพื่อคุณตอนนี้แค่นั้นแหละ ผู้อาวุโสฮัวหลี่กล่าวด้วยรอยยิ้มเป็นเวลาเกือบพันปีที่เผ่าฮัวหลี่ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับถังอูหลิน ตกลงเจ้านายของพี่เขยของฉันคุยกับฉันเกี่ยวกับคุณตลอดทั้งวัน และขอให้ฉันนำดอกไม้ไฟเพื่อแลกกับมัน ถังอูหลินยิ้มรัศมีเก้าสีบนร่างของเขาจางลงเล็กน้อย และเขาก็แยกมันออกจากมันส่วนเล็กๆถูกปกคลุมไปยังพื้นที่หินหนืดนี้ซึ่งชาวฮัวหลี่อาศัยอยู่ นี่คือโลกใต้ดินของวิหารแห่งสงครามดอกบัวไฟหลากสีได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว ขอบคุณนางฟ้าที่ถังอูหลินนำมาทุกปี ชนเผ่าฮัวหลี่สามารถฟื้นฟูฉากที่เจริญรุ่งเรืองนี้ได้ ถังอู่ถงมองดูดอกบัวไฟหลากสีที่อยู่ข้างหน้าเธอ เหมือนฝันความรู้สึกคุ้นเคยที่คลุมเครือปรากฏขึ้นในจิตสำนึกของเธอ บูม โลกใต้ดินทั้งโลกสั่นสะเทือนและเครื่องหมายตรีศูลสีทองบนหน้าผากของถังอู่หลินถูกปล่อยออกมาและทั้งสองคนก็มองหน้ากัน บนดาวฟ้าหลัน ถังซานมองไปที่ช่องว่างขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าเขาและรู้สึกถึงออร่าที่คุ้นเคยในรอยแตกหลายปีที่ผ่านมาอารมณ์ที่ไม่เคยไหลผ่านจิตใจของเขา ไม่น่าแปลกใจที่เธอมาที่โลกนี้ไม่น่าแปลกใจที่เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติอยู่เสมอ รากดอว่าโลกที่เขาเคยอาศัยอยู่เชื่อมต่อกับสถานที่แห่งนี้ ในรอยแตกของอวกาศสิ่งที่เขารู้สึกคือพลังแห่งศรัทธาของสัตว์ทะเลที่ไม่มีที่สิ้นสุด และนั่นคือพลังแห่งศรัทธาที่เป็นของเขา ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดดั้งเดิมที่สุดของเทพสมุทร ผลักเมฆและหมอกออกไปเพื่อดูภูเขาที่มีหมอกถังซานมองเห็นโลกที่สอดคล้องกับช่องว่างในตำแหน่งของเทพเจ้า เกาะโพไซดอน ศาลาสีทองบนต้นไม้สีทอง นั่นคือโลกของชเร็ก เจดีย์จิตวิญญาณยังคงพัฒนาจิตวิญญาณ และการกระทำได้รับความนิยมมากกว่าคนเฝ้าประตูถังรุ่นก่อนของเขา ถังซานยิ้มพลังงานที่เผาไม่เมื่อเขาเกิดใหม่ก็เพียงพอที่จะบิดเบือนไทม์ไลน์ เห็นได้ชัดว่าตอนนี้เขาอยู่ในช่วงเวลาที่ขัดแย้งกัน แต่เขาคือรุ่นก่อนของราชาเทพผู้ควบคุมอาณาจักรเทพเนื่องจากเขาได้โหนดอวกาศของโลกอดีตแล้วถ้าเขาไม่ได้อยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันละ แรงกระตุ้นของเหล่าทวยเทพสิ่งที่เขารู้สึกคือการเรียกของสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุด ตรีศูลเทพสมุทรปรากฏในมือของถังอู่หลินเมื่อมองไปที่รูปแบบแสงสีน้ำเงินที่ผันผวนบนด้ามจับของง้าวตราสัญลักษณ์ตรีศูลที่สว่างกว่าก็ส่องบนหน้าผากของถังอู่ถงในเวลาเดียวกัน แสงสุดท้ายที่ห่อหุ้มด้วยพลังมังกรเก้าสี วงแหวนวิญญาณสีแดงเลือดเก้าวงและวงแหวนวิญญาณสีน้ำเงินทองสามวงลุกขึ้นจากร่างกายของถังอู่ถงและวงแหวนวิญญาณในตำแหน่งที่เก้าเริ่มส่องแสง ออร่าศักดิ์สิทธิ์ที่หาที่เปรียบไม่ได้ยังคงเล็ดลอดออกมาจากตรีศูลเทพสมุทรซึ่งสอดคล้องกับความสามารถวิญญาณที่เก้าของถังอู่ถงและถังอู่หลินมีเมล็ดสีม่วงดำพิเศษอยู่ในมือของเขาซึ่งเขาหยิบอมตะเก้าสีออกมาอย่างต่อเนื่องเรอิกิดังนั้นน้องสาวของฉันสามารถใช้งานได้ สติของถังซานร้องออกไปในระยะไกล หอคอยแห่งเวลาและพื้นที่ขยายใหญ่ขึ้นเกือบสูงถึง หนึ่งพัน เมตร และตรีศูลผีที่อยู่แก่นของจิตสำนึกก็ควบแน่นมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันไม่ได้คาดคิดมาก่อนจริงๆแล้วฉันเป็นคนติดต่อเพื่อนเก่าของฉันก่อน ถังซานพึมพำกับตัวเองรู้สึกถึงโครงสร้างภายในช่องว่างของช่องว่าง ในความคิดเดิมของเขาหากความแข็งแกร่งของเขาถึงระดับหนึ่ง เขาจะสามารถเชื่อมต่อกับโลกเดิมได้อย่างแน่นอน แต่ในตอนนั้นถึงเวลาที่เขาจะต้องนึกถึงตรีศูลแห่งท้องทะเลเพื่อเตรียมบุกทะลวงสู่การเป็นราชาแห่งเทพเจ้า บทที่ แปดร้อยยี่สิบเจ็ด ถังซานเอียงศีรษะและเหลือบมองหลี่ฮัวเอ๋อและแสดงท่าทางง่ายๆบีคอนเวลาขยายใหญ่ขึ้นทันทีครอบคลุมตัวเองเหมยกงจือและรอยแตกในอวกาศ จากนั้นกลิ่นอายของทั้งสองคนพร้อมกับบีคอนเวลาทั้งหมดหายไปใต้ทะเลแดงแมกมา ในอีกมิติหนึ่งในพื้นที่เดียวกันถังอู่ถงใช้ความสามารถวิญญาณที่เก้าเทพสมุทรจุติอย่างสุดความสามารถ ภายในความสามารถวิญญาณนี้มีร่องรอยของแหล่งที่มาของพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ถังซานทิ้งไว้เพราะเขากังวลว่าเธอถูกรังแกในทวีปโต้หลัวเป็นทักษะอันศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นโดยสายเลือดของเทพสมุทรโดยตรง ภาพหลอนสีน้ำเงินทองค่อยๆก่อตัวขึ้นหลังถังอู่ถงเพื่อไม่ให้กระทบต่อความสมดุลของดาวโต้หลัวถังอู่หลินได้ปลดปล่อยความหมายขององค์การทำลายล้างอย่างเต็มที่เพื่อทำให้สถานะปัจจุบันของถังอู่ถงใกล้เคียงกับที่อยู่ภายใต้วิหารสงครามมากที่สุดนี้โลกถูกแยกออก เหมยกงจือตื่นจากอาการเมาเล็กน้อยแล้ว เนื่องจากถังซานใช้บีคอนเวลาเพื่อนำพวกเขาออกจากดาวหลักของดาวฟ้าหลัน ทุกสิ่งรอบตัวก็เริ่มดูเหมือนจริงและลวงตา เขาดูเหมือนอยู่ในสถานะลึกลับอย่างยิ่งและรูปภาพบางรูปที่หลุดจากความรู้ความเข้าใจของเหมยกงจือก็กระพริบอยู่เรื่อยๆซึ่งดูคล้ายคลึงกันแต่เข้าใจยาก พี่ซานเกิดอะไรขึ้นในที่สุดเหมยกงจือก็อดไม่ได้ที่จะถาม มองดูความตื่นเต้นที่ซ่อนเร้นบนใบหน้าของถังซาน กลับบ้าน มีเพียงถังซานเท่านั้นที่รู้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันของพวกเขาทั้งสองเป็นอย่างไร เมื่อเขารู้สึกว่าอีกฟากหนึ่งของช่องว่างคือทวีปโต้หลัวในเวลาและสถานที่อื่นถังซานรู้ว่าเขามีโอกาสนำเธอกลับมาแล้ว ไม่ต้องพูดถึงเขายังรู้สึกถึงการเรียกของตรีศูลเทพสมุทร ตรีศูลตรีศูลแห่งท้องทะเลได้ส่งพิกัดทางไกลพิเศษมาให้เขาโดยการตรวจจับจิตสำนึกและสถานะของถังซานในฐานะเทพเจ้า พิกัดนี้ไม่เพียงแต่ในอวกาศเท่านั้นแต่ยังทันเวลาอีกด้วย กาศเท่านั้นแต่ยังทันเวลาอีกด้วย การส่งผ่านพิกัดระดับนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเกินความสามารถของโลกสามมิติอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังต้องขอบคุณวงเวียนใหญ่ของเทพเจ้าที่รวมเทพหลายองค์ไว้เบื้องหลังหลุมดำและได้ไปถึงเทพเจ้าห้ามิติ มิเช่นนั้นแม้แต่เทพซีกอตรีศูลเป็นสิ่งประดิษฐ์สุดยอดมาถึง และถังซานได้รับพิกัดนี้เพียงครู่หนึ่ง จากนั้นถังอู่ถงก็ใช้การสืบเชื้อสายของเทพสมุทรเป็นพิกัดคงที่ของถังซานเสมอ พลังของเวลาและพื้นที่เป็นหนึ่งในพลังดั้งเดิมและลึกลับที่สุดในจักรวาลทั้งหมด และในระดับหนึ่งก็สามารถเทียบเท่ากับแนวคิดในการสร้างและการทำลายล้างได้ และถังซานซึ่งอาศัยหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศก็สามารถติดตามพิกัดที่ออกโดยตรีศูลเทพสมุทรและดูแลโดยถังอู่ถงโดยสังเขป ดังนั้นนี่คือสถานการณ์ที่เขาพาเหมยกงจือบังคับเดินทางข้ามเวลาโดยตรง หลังจากที่ถังซานอธิบายสั้นๆกับเหมยกงจือเขาก็ใช้ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดของเขาเพื่อเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งของพิกัดอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เหมยกงจือเฝ้าดูฉากที่กระพริบในแสงดาวโดยรอบอย่างอยากรู้อยากเห็น ดูเหมือนนะว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอีกโลกหนึ่งเมื่อใดก็ได้ หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งประวัติของดาวถังซานกำลังมุ่งหน้าไป เวลาดำเนินไปอย่างรวดเร็วและขีปนาวุธสองลูกที่ครอบครองมากพอที่จะทำลายราชาปีศาจระดับพระเจ้าได้พุ่งขึ้นเหนือสถาบันด้วยพื้นที่ที่ใหญ่เท่ากับเมืองเคอรี่ หอกยาวสีเงินขาวพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ร่างเส้นลึกลับเหมยกงจือเห็นว่าทั้งสถานศึกษา ตราบใดที่คนที่มีอายุมากกว่าถูกปกคลุมไปด้วยรัศมีหลากสี พลังของเลือดก็เดือดพล่านและในที่สุดก็ถูกต่อต้านวิกฤตการทำลายฟ้าและทำลายโลก มนุษย์บนดาวดวงนี้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และโลกทั้งใบก็เจริญรุ่งเรืองภายใต้การปกครองของพวกเขา หน้าจอกลับมาอีกครั้งและเธอเห็นชายผมสีฟ้าในชุดเกราะมังกรทองถือตรีศูลที่ถังซานจะใช้เป็นครั้งคราวต่อหน้าร่างสีแดงเข้ม เหมยกงจือจ้องไปที่ใบหน้าของชายผมสีฟ้า เธอพบว่าชายในภาพมีความคล้ายคลึงกับรูปร่างหน้าตาของถังซานอย่างน้อยเจ็ดจุด แต่อารมณ์ของเขาแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เขาดูอ่อนกว่าวัยกว่ามากไม่ใช่เจ้านายจิ้งจอกเท่าถังซานมักจะแสดงให้เห็นมันเป็นลักษณะขององค์การควบคุมทุกอย่าง ง้าวสีน้ำเงินเข้มในมือของร่างสีแดงเข้มปะทะกับตรีศูลทองคำอย่างต่อเนื่อง ความแข็งแกร่งของเขาดูแข็งแกร่งกว่าชายผมสีฟ้า เพียงไม่กี่รอบง้าวก็ตัดผ่านเอวของชายผมสีฟ้า คุณชายเมยอเกือบร้องอุทานดูเหมือนว่าเขากลัวว่าจะได้รับบาดเจ็บด้วยเหตุผลบางอย่าง แต่โชคดีที่มีต้นไม้โบราณเขียวชอุ่มอยู่ข้างหลังเขา พลังงานชีวิตถูกฉีดเข้าไปอาการบาดเจ็บของเขาก็หายทันทีมนุษย์ได้แสดงความสามัคคีอีกครั้งและขับไล่สิ่งมีชีวิตสีม่วงแดงที่ชั่วร้ายเหล่านั้น ภาพย้อนกลับอีกครั้งคราวนี้เหมยกงจือหุบปากด้วยความประหลาดใจไม่ได้ เพราะเธอเห็นผีของถังซานถือตรีศูลสีทองอยู่ข้างหน้าร่างสีแดงเข้ม ทั้งสองดูเหมือนจะกำลังพูดถึงอะไรบางอย่าง รูปลักษณ์ของเขาเป็นเพียงการฉายภาพ แต่เหมือนพระเจ้าที่ควบคุมดาวในที่สุดเธอก็เชื่ออย่างสมบูรณ์ว่าเขามา พบว่าตัวเองมาจากอีกโลกหนึ่ง ค้อนยักษ์สีสันสดใสตกลงมาและมนุษย์ก็ส่งเสียงเชียร์ให้รางวัลแก่ความดีและลงโทษคนชั่ว ถังซานผู้ซึ่งควบคุมหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศ เหลือบมองไปยังเหมยกงจือซึ่งมีการแสดงออกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา นี่คือประวัติศาสตร์ของดาวโต้หลัวในกระบวนการเดินทางผ่านเวลาและอวกาศ บทที่ แปดร้อยยี่สิบแปด ดาวโต้หลัวที่พวก ประมาณ สี่พัน ปีหลังจากที่อาณาจักรพระเจ้าถูกกวาดล้างไปตามกาลเวลาและอวกาศที่ปั่นป่วน ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของถังซานแม้ว่าเขาจะควบคุมบีคอแนวเวลาก็ตาม เขาก็ไม่สามารถข้ามไทม์ไลน์ทั้งหมดในคราวเดียวได้ ดังนั้นเขาจึงต้องหวนคิดถึงประวัติศาสตร์บางส่วนในดาวโต้หลัว แต่สิ่งนี้ก็เป็นประโยชน์ต่อการฟื้นฟูความจำของเธอด้วย ทำไมไม่ทำล่ะ เวลาเปลี่ยนไปอีกครั้งและสถาบันการศึกษาที่ถูกทำลายก่อนหน้านี้ได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ต้นไม้โบราณขนาดใหญ่ขึ้นไปบนฟ้า และเหนือเมฆมีบ้านต้นไม้ที่เต็มไปด้วยพลังชีวิตทีละน้อย เหมยกงจือเห็นว่ามีชายหญิงหกคนที่มาถึงจุดสูงสุดของราชาปีศาจผู้หลับไหลอยู่ในนั้น บางคนก็เป็นเหมือนภูตผีบางคนสว่างไสวและบริสุทธิ์บางคนมีดวงดาวลึกลับและมีชายร่างท้วมเล็กน้อยมันสามารถเข้าใจส่วนหนึ่งของความหมายขององค์การทำลายล้างได้ พวกเขารวมร่างของพวกเขาเข้ากับต้นไม้แห่งนิรันดรและยังคงมีสติสัมปชัญญะ ในเวลานี้เหมยกงจือไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงมีความสุขในหัวใจ เธอไม่เห็นชายผมสีฟ้าที่เธอเคยเห็นมาก่อน หลายพันปีผ่านไปและเธอได้เห็นการพัฒนาทางเทคโนโลยีของดาวโต้หลัวการปรากฏตัวของเรือประจันบานอวกาศได้เปลี่ยนรูปแบบของดาวทั้งหมด อย่างไรก็ตามการแสดงในเมืองสถาบันการศึกษาที่สัมผัสเหมยกงจือมากที่สุด ในหนึ่งหมื่นปีเขาหล่อขึ้นและอารมณ์ของเขามีรสนิยมของถังซานเล็กน้อย เด็กน้อยที่อยู่ในอ้อมแขนของเขาทำให้เหมยกงจือรู้สึกคุ้นเคยฉันเกรงว่าจะเป็นลูกของเขา ทะเลน้ำแข็งน้ำตาใครไหล ศูนย์กลางของอ้อมกอดอันอบอุ่นนั้นไม่มีกลิ่นหอม เธอร้องเพลงเบาๆในห้องโถงด้านซ้ายที่แห้งแล้ง แสงดาวที่หางตาเล็กน้อยจะทำให้คลื่นซัดสาด ดอกจัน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  แสงไหมสีชมพูความคิดใครฟุ้งซ่าน จู่ๆกระทบหน้าอกจู่ๆก็เจ็บปวดและเศร้า สอดคล้องกับฝ่ามือที่อบอุ่นสู่ชีวิตนี้น่าจับตามอง สนามรบนองเลือดกระโดดขึ้นบนไหล่ของฉัน ห้องโถงสีเทาที่อยู่ห่างไกลคุณและฉันได้รับบาดเจ็บสาหัส คนขาวในป่าพเนจรผู้ต้องการทุกสิ่ง ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็อกหักความเกลียดชังถูกฝังไว้ เสียงพึมพำยังคงเหมือนความฝัน ฉันแต่งตัวให้เธอทุกวันและทุกคืนสถานะของฉันก็ยืนยาวขึ้น ใบมีดลมกัดและเย็นและโลกนี้ผ่านพ้นไม่ได้ และทิ้งพลังทั้งหมดของฉันฉันเกรงว่าฉันจะไม่เป็นคู่อีกต่อไป ผมอยากใช้เพลงนี้เพื่อระลึกถึงความรักของเทพเจ้าแห่งท้องทะเล เขากล่าว เพลงชื่ออะไร จู่ๆผู้หญิงในชุดคลุมสีขาวก็ลุกขึ้นถามชายผมสีฟ้า พี่ซาน เธอมองไปที่ถังซาน เพลงของอู่หลินไพเราะมาก ถังซานยิ้มหลายหมื่นปีต่อมาแปลกที่เขาเขียนเพลงให้พวกเขามานานแล้ว และทิ้งพลังทั้งหมดของฉันฉันเกรงว่าฉันจะไม่เป็นคู่อีกต่อไป ความตกใจภายในของถังซานในตอนนี้จะน้อยกว่าเหมยกงจือมาก ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเขาต้องการควบคุมสัญญาณบอกเวลาและหวนคืนสู่โลกเดิมอย่างเต็มที่ คงจะเสียน้ำตาไปแล้ว ระหว่างอืดอาดภาพไม่ไหลอีกต่อไปแม้ว่าถังซานและเหมยกงจือต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม แต่เวลาได้รับการทำซ้ำมานานกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ปีถังซานรู้สึกได้ว่าเขาเข้าใกล้พิกัดมากขึ้นของตรีศูลเจ้าสมุทร ถังอู่ถงยังคงปล่อยถ้าเทพสมุทรกำลังมา และเงาของเทพสมุทรข้างหลังเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆตรีศูลแห่งท้องทะเลยังคงปล่อยพลังเทพสมุทรดั้งเดิมที่สุดและฉีดเข้าไปในร่างกายของถังอู่ถงพระประสงค์ของพระเจ้า ความสามารถทางวิญญาณที่ถังซานเคยทิ้งไว้ในร่างกายของเธอได้กลายเป็นวิธีการเรียกถังซานไปยังทวีปโต้หลัวของเธอ พื้นที่โดยรอบหยุดนิ่งเวลาไม่แยแสและในดวงตาที่ตื่นเต้นของถังอู่หลินการปรากฏตัวของปีศาจเทพสมุทรที่อยู่เบื้องหลังถังอู่ถงในที่สุดก็ชัดเจนและตรีศูลก็ตกไปอยู่ในมือของเขาทันที พ่อ พ่อ ถังอู่หลินตะโกน นอกจากถังซานแล้วมีใครอีกบ้างที่สามารถสร้างตรีศูลตรีศูลให้รู้จักอาจารย์ทันทีที่มันปรากฏขึ้น ถังอู่ถงหันข้างด้วยความยากลำบาก ดูปฏิกิริยาของน้องชายของเขาเพราะเขาตื่นเต้นเกินไปวงแหวนวิญญาณทั้งสิบสองบนร่างกายของเขาแกว่งขึ้นลงอย่างผิดปกติ ถังซานยิ้มและถือตรีศูลรัศมีสีทองแต่ละอันถูกดึงออกมาอย่างต่อเนื่องโดยเขา พื้นที่ใต้วิหารแห่งสงครามถูกตัดขาดจากดาวโต้หลัวแล้วประตูแห่งอวกาศก็ปรากฏขึ้นแทงซานตัวจริงถือสีดำชายผมยาวที่อยู่ข้างๆหญิงงามเดินออกมา หญิงสาวยังคงตะลึงเล็กน้อยเมื่อเห็นโลกใหม่ใบนี้ และน้ำตาบนใบหน้าของเธอก็ยังเปียกอยู่ อะ ถังอู่ถงวิ่งเข้าไปในระยะของพานุปั่นป่วน และโยนมันเข้าไปในอ้อมแขนของถังซาน แม้ว่าถังซานที่ก้าวออกจากประตูอวกาศจะมีรูปร่างหน้าตาหรือเทพเจ้าแห่งท้องทะเลแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ก็ไม่มีทางที่จะซ่อนออร่าจากจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ การสั่นสะเทือนและความใกล้ชิดของสายเลือดเกิดใหม่จริงไม่ตายเกิดใหม่จริงๆเงาถูกหดกลับเข้าไปในทะเลแห่งจิตสำนึกของเขาถังซานวางตรีศูลเทพแห่งท้องทะเลไว้ที่ถังอู่ถงตบเบาๆลูกสาวที่กำลังร้องไห้อยู่ในอ้อมแขนของลูกชายและเหลือบมองความตื่นเต้นของถังอู่หลินใบหน้าที่อยู่ข้างๆเขาด้วยความโล่งใจ เมื่ออยู่ห่าวไม่ต้องการคุณ จู่ๆถังซาน ถ้าคุณร้องไห้อีกครั้งคุณจะกลายเป็นคนขี้เหร่และถังอู่ถงก็พูดอะไรบางอย่างแน่นอน น้ำตาแห่งท้องทะเล เขาสั่นเล็กน้อยและเหมยกงจือก็เต็มไปด้วยน้ำตา